titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ ประเทศไทยได้สรุปท็อป 10 ดาราจีนที่ได้รับความนิยมสูงสุด โดยประเทศไทยอยู่ทางซ้าย และอันดับครอบคลุมทั่วโลกอยู่ทางขวา และเสี่ยวจ้านได้ติดอันดับหนึ่งในอันดับแรกของทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับเซียวจ้านที่มาจากทุกทิศทางอีกด้วย มีรายงานว่า คนวงในได้เปิดเผยว่า นักแสดงหนุ่มเซียวจ้านได้เซ็นสัญญาสำคัญกับช่อง CCTV โดยทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือกันในละครที่กำหนดเอง งานเตรียมการได้เริ่มขึ้นแล้ว และโดยพื้นฐานแล้ว ทุกปีละครที่เขาถ่ายทำมักจะปรากฏทางช่อง CCTV มาโดยตลอด นับได้ว่าเป็นผลงานอันเป็นที่รักของช่อง CCTV การยอมรับและการไว้วางใจ คาดว่าเซียวจ้านและหลี่ซินจะจับมือกันอีกครั้ง เพื่อสร้างละครย้อนยุคคลาสสิกขึ้นมาใหม่ และการเตรียมการสำหรับละครเรื่องใหม่ ที่เซ็นสัญญากับทางช่อง CCTV ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วสำหรับเซียวจ้าน เซียวจ้านเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม อันที่จริง ทั้งเซียวจ้านและหลี่ซิน พวกเขาเคยร่วมงานกันมาแล้วหลายครั้ง พวกเขาต่างคุ้นเคยกันดี และมีความเข้าใจโดยปริยายต่อกัน การทำงานร่วมกันระหว่างหลี่ซินและเสี่ยวจ้าน ได้รับความสนใจอย่างมาก และการแสดงที่โดดเด่นของพวกเขา ในละครเรื่องใหม่ก็น่าทึ่งอย่างมากเช่นเดียวกัน นักแสดงที่ทรงพลังคู่นี้ จะสามารถนำความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมมาสู่ผู้ชมได้ อย่างแน่นอนค่ะ อาจเป็นเพราะโดยพื้นฐานแล้วหลี่ซินมักจะแสดงละครแนวนี้มาโดยตลอด และเธอก็ได้รับการยอมรับจากช่อง CCTV เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโครงเรื่องหรือเอฟเฟกต์ภาพของความร่วมมือของพวกเขาจะกลายเป็นไฮไลท์ของรายการ และดึงดูดความสนใจของผู้ชมมากขึ้น ในวงการบันเทิง ทุกความร่วมมือระหว่างดาราและแบรนด์ ก็เหมือนกับการเต้นรำข้ามพรมแดนอันงดงาม ที่ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คน เมื่อเร็วๆนี้ ข่าวที่น่าตื่นเต้นก็ได้ถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เซียวจ้านไอดอลยอดนิยม และทรงพลัง จะกลายเป็นโฆษกของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพชื่อดังหยวนฉีฟอเรสต์สปาร์กิ้งวอเตอร์ในไม่ช้านี้ ข่าวนี้ทำให้หลายคนประหลาดใจอีกครั้ง และสินค้าอุปโภคบริโภคทำให้เกิดระลอกคลื่นนับไม่ถ้วน เซียวจ้านได้รับความนิยมอย่างสูงในด้านต่างๆ เช่น ภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ ดนตรีและอื่นๆ โดยได้อาศัยภาพลักษณ์ที่สดใส และมองโลกในแง่บวก เขามีความสามารถที่โดดเด่น และการสร้างตัวละครที่หยั่งรากลึกในใจของผู้คน อิทธิพลของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความน่าดึงดูดอย่างมากในเวทีระหว่างประเทศอีกด้วย ความร่วมมือของเขากับหยวนฉีฟอเรสต์ในครั้งนี้ ถือเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับแบรนด์อย่างแท้จริง ในฐานะแบรนด์ผู้บริโภคเกิดใหม่ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หยวนฉีฟอเรสต์ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในตลาดด้วยแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเบาและดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ การเลือกเซียวจ้านเป็นโฆษกของซีรีส์น้ำอัดลม จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์ ถ่ายทอดจิตวิญญาณของแบรนด์เชิงบวก และมีพลัง แม้ว่ารายละเอียดของความร่วมมือระหว่างพวกเขาทั้งสองฝ่ายจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ แต่ก็คาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคม เมื่อถึงตอนนั้น ความร่วมมือทางธุรกิจระดับสูงนี้จะเป็นมากกว่าพิธีลงนามธรรมดาๆ นอกจากนี้ยังจะสามารถแสดงให้เห็นถึงไลฟ์สไตล์และค่านิยมที่เสี่ยวจ้านและหยวนฉีสนับสนุนร่วมกันอย่างครอบคลุม ผ่านกิจกรรมการตลาดที่วางแผนอย่างรอบคอบ และการเผยแพร่เนื้อหาเชิงสร้างสรรค์ แนวคิดเพื่อขยายอิทธิพลของทั้งสองฝ่ายในตลาดเป้าหมายต่อไป ตามข่าวลือ เสี่ยวจ้านจะกลายเป็นโฆษกคนที่ 24 ของแบรนด์ที่เขาถืออยู่ในมือ การเลือกแบรนด์ระดับประเทศนี้ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ของเสี่ยวจ้านในแบรนด์ที่ร่วมมือกัน ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้สร้างสมดุลระหว่างแบรนด์หรูระดับสากลและแบรนด์ระดับประเทศ ในขณะที่สร้างชื่อเสียงของเขาในเวทีระดับนานาชาติ และเพิ่มมูลค่าทางการค้า เขายังคงให้การสนับสนุนแบรนด์ในประเทศและส่งเสริมแบรนด์ในประเทศให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคมากขึ้น และในครั้งนี้ การรับรองของเสี่ยวจ้าน ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงระดับนานาชาติ หรือสิ่งที่ดีระดับชาติ ก็เพียงพอแล้วที่จะกระตุ้นให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ความร่วมมือระหว่างเสี่ยวจ้านและหยวนฉีไม่เพียงแต่เป็นความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเสน่ห์ส่วนตัวของแบรนด์และดาราดังอีกด้วย เส้นทางการรับรองครั้งใหม่นี้ถูกกำหนดให้เป็นตำนานในอุตสาหกรรม จะนำความประหลาดใจและพลังเชิงบวกมาสู่ตลาดมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ประสิทธิภาพการทำงานของเสี่ยวจ้านเป็นที่จดจำของทุกคนมาโดยตลอด หลังจากการทำงานที่มิลานแฟชั่นวีคในครั้งนี้ เขาก็ไม่ได้หยุดพัก และยังคงทุ่มเทให้กับงานถ่ายทำของทีมงานตำนานจ้างไห่ในทันทีอีกด้วย เขาได้เดินทางไปและกลับจากที่ทำงานทุกวัน และมีชีวิตการทำงานที่ตึงเครียดทุกวัน นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าสภาพร่างกายและจิตใจของเขาก็ดีมาก ตารางงานของเขาสม่ำเสมอ และเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับข่าวลือเหล่านั้น เสี่ยวจ้านก็เลือกที่จะตอบโต้ด้วยการปฏิบัติจริง เพื่อแสดงถึงจุดยืนและทัศนคติของเขา และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ